มันบิดได้ครับผมเฮ้ยมันบิดได้อย่างนี้เลยนะ สวัสดีครับอยู่กับผม ChappieChannel นะครับและวันนี้เรากลับมาแล้วกับช่วง ChappieReview ฮะแล้ววันนี้นะครับเราจะมีอะไรมารีวิวนั่นแหละครับโอ้โหเห็นอยู่ตามตาเบลเลอร์เบเตอร์นี่นะครับผม PLEXTONE G800 Headset ตัวแรกจาก PLEXTONE นี่นะครับ PLEXTONE G800 นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูที่กล่องกันก่อนดีกว่านะครับ กล่องเขียนว่า PLEXTONE Lightweight Gaming Gear นะครับ269 กรัม เฮ้ย 269 กรัม 2 ขีดครึ่งกว่าๆครับ 2 ขีดไม่ถึง 3 ขีด ตัวนี้น้ำหนักเบา 269 กรัมเท่านั้น driver 50 มิลลิเมตรนะครับสำหรับกล่องก็เป็นสีดำด้านนะครับ ตัดแดงนะครับ เฮ้ย ออกแบบแบบ packaging สวยมากๆครับสำหรับ G800 ตัวนี้นะครับ แล้วบอกเลยว่าราคาถูกมากครับสำหรับ Gaming Headset ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาส่งให้เรามามันเป็นสีเทานะครับ สีเทา ใช้ได้กับคอมพิวเตอร์โทรศัพท์ Xbox PS4 Nintendo Switch ครับผมใช้กับโทรศัพท์ได้ด้วย โอ้โหอะไรมันจะดีขนาดนั้นครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปแกะกล่องพร้อมๆกันเลยครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับตัวนี้มา ตรงนี้ไม่ได้เล่นนานแล้วขอเล่นหน่อย <laughs> นี่ครับผมกล่องก็แบบแพ็คมาอย่างดีมี bubble กันกระแทกนะครับแล้วก็ออกมา เป็นหูฟังตัวนี้เลยกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวผมวางกล่องไว้ตรงนี้กันนะก็มีแจ็คนะครับที่เป็นตัวแยกนะครับเข้าสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับเห็นไหมครับแจ็คเสียบเป็นหูฟังอันนึงเป็นไมโครโฟนนะครับอันนี้ไว้ใช้กับ คอมพิวเตอร์นะครับหรือว่า PC นั่นเองแล้วก็จะมีคู่มือครับผมแล้วก็มีรับประกัน1 ปีจาก PLEXTONE อ่ะบอกเลยนะครับว่าติดตามดูคลิปนี้ให้จบครับเพราะว่าตอนท้ายเราจะมีโค้ดส่วนลดและจะมีหูฟังราคาพิเศษด้วย <laughs> อ่ะเรามาดูเลยหูฟังนี้อ่ะ นี่ตัวนี้ มีที่มัดเก็บสายนะครับ นี่นะครับสายเป็นสายถักนะครับสายเป็นสายถักแจ็คนะครับ combo jack นะครับก็คือถ้าเสียบโน้ตบุ๊กนะครับก็เสียบรูเดียวใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับอ๋อตัวนี้เป็นไมโครโฟนครับนี่เอามาอย่างนี้ลงมานี้ แล้วก็แบบเฮ้ยวัสดุค่อนข้างดีครับ เป็นแบบดำด้านนะครับตรงนี้เขียนว่า R นะครับตรงนี้เขียนว่า R ตรงนี้เขียนว่า L เฮ้ยวัสดุใช้ได้นะครับอุ้ยตรงนี้มีที่นิ่มๆ ตัวนี้นิ่มๆครับผม ตรงนี้แบบกดแล้วไปนิ่มๆครับผมซับแรงกระแทกแรงกดนะครับและที่สำคัญ ครับ น้ำหนักโคตรเบาเบามากตัวนี้เขียนว่า PLEXTONE นะครับแล้วก็มีเหมือนที่จะเป็นแบบเหมือนจะเป็นช่องไฟนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือหูฟังตัวนี้ไม่มีไฟนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าถ้ามีไฟมันจะแพงกว่านี้ครับ <laughs> ตรงนี้สกรีนว่า G800 นะครับเป็นแบบ สกรีนแบบเรียบแล้วก็ผิวสัมผัสค่อนข้างโอเคเลยนะครับข้างในเขียนว่า PLEXTONE G800 นะครับมีสกรีนตัวนี้นิ่มๆนะครับแล้วก็นี้นุ่ม ข้างในเป็นสีส้มนะครับนุ่มมากนี่นะครับ แล้วนี่ครับ มันบิดได้ครับผม เฮ้ยมันบิดได้อย่างนี้เลยนะ พลาสติกโอ้ไม่แตกครับโอ้บิดได้เลยครับยืดหยุ่นนะครับก็คือใครที่ กลัวว่ามันจะแตกจะพังง่ายนะครับไม่เลยครับผม ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับแบบเบาตรงนี้ก็จะมี volume นะครับเพิ่มเสียงเบาเสียงได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับขนาดนะครับดึงออกมาครับเพื่อให้เข้ากับหัวสรีระของเราเดี๋ยวเราจะลองใส่ดูนะ จะเป็นยังไง นี่อุ้ย มันแทบไม่ได้ยินเสียงมันเก็บเสียงดีมากครับมันแทบไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลยนะ เนี่ย ตอนใส่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเหมือนนักบินเลยอ่ะนะ เออเว้ย อ่ะเดี๋ยวเรามาลองฟังเพลงในโทรศัพท์กันดูนะว่าเสียงจะดังแค่ไหนเขาบอกว่าตัวนี้นะครับ50มิลลิเมตรนะครับอ่ะลองฟังเพลงดู อุ้ย โอ้ เฮ้ยเสียงใช้ได้ ดังมากเสียงดังมากนี่ ดูแบ็คพิงค์ เฮ้ย เฮ้ยบอกเลยว่าเสียงมันโอเคมากครับผมประทับใจมากครับผมเดี๋ยวเราจะลอง test เสียงตัวไมค์ตัวนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงเรา test 1 2 1 2 3 นี่คือเสียงจากไมโครโฟนตัวนี้นะครับ PLEXTONE G800 เสียงเป็นยังไงบ้างเสียงกลางเสียงสูงเสียงต่ำ test 1 2 เฮ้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  โอเคเดี๋ยวเราลองไปเล่นเกมกันดูดีกว่านะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงบ้างในเกม Free Fire <laughs> เสียงใช้ได้เลยทีเดียวเชียว โอ้โห มาแล้วเครื่องบินมาแล้ว Free Fire หาที่ลงก่อนหาที่ลงก่อน ชื่อ ปืนไปไหนหมดอ่ะ เฮ้ย ปืนไม่มี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ ฉันไม่มีปืนอะไรเลย ฉันมีปืนสั้น มาบอ มีปืนสั้นกับกระสุน15 นัด มันได้ยินเสียงฝีเท้ามันชัดมากครับผม ไม่ต้องห่วงเรื่องเสียงครับดีมาก เพราะอะไรนั่นแหละครับ โอ้ยตายเลย โอเค โอเคนี่ก็คือการเล่นเกมของหูฟังตัวนี้นะครับเป็นยังไงบ้างก็บอกเลยว่าก็สนุกสนานนะครับได้ยินเสียงฝีเท้าดีมากเดี๋ยวเราจะไปดูราคากันเลยนะครับว่าหูฟังตัวนี้นะครับราคาเท่าไหร่นะเจ๊ะและจะมีส่วนลดอะไรพิเศษนะครับสำหรับ PLEXTONE G800 ตัวนี้นะครับราคาพิเศษครับสำหรับหูฟัง PLEXTONE ตัวนี้นะครับ429 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ PLEXTONE สำหรับเล่นเกมฟังเพลงได้หมดครับบอกเลยว่าเสียงเนี่ยประทับใจคุณภาพเกินราคามากๆนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับ PLEXTONE G800 นะครับก็จะมีสีเทาแล้วก็จะมีสีดำด้านนะครับสีเทาก็แบบเท่ๆนะเราไม่ค่อยเห็นหูฟังสีแบบนี้เท่าไหร่นะครับก็แบบใส่แล้วโดดเด่นกว่าใครแน่นอนครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับแล้วอย่าลืมใส่โค้ดแต่ถ้าใครอยากได้นะครับพี่ให้ราคาพิเศษเลยครับตอนนี้ครับผมมีเพียง2ตัวเท่านั้นนะครับราคาพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปอยู่นะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ inbox มาหาพี่ที่แฟนเพจของ Chappie Channel นะครับ2ตัวนะครับมี2ตัวนะครับสีเทามี2ตัวเท่านั้นตัวละ2ตัวพิเศษเท่านั้นครับมี2ตัวพิเศษเท่านั้นนะครับใคร inbox มาก่อนก็ได้ก่อนนะครับนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับของการรีวิวหูฟัง PLEXTONE ชอบใจคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยที่สำคัญกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วพบกันใหม่กับช่วง Chappie Review วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย